โอ้ นี่ก็ฉีดโฟมให้ ให้เยอะๆไปเลยนะครับฉีดให้มันฉ่ำๆไปเลยนะครับ ฉีดตามแนวยาวอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับถ้าพงกระรอกก็ฉีดเข้าไปเลยครับ ฉีดอย่างนี้ฉีดเข้าไปให้มัน ฉ่ำๆไปเลยครับ ครับ โอเคครับ นี่นะครับ ฉีดโฟมให้มันหนาๆไปเลยเยอะๆไปเลยครับ พงกระรอกก็ฉีดเข้าไปเลยครับ
เป่า อ่ะพอละพอละหยุดก่อน
นี่นะครับดูกันชัดๆครับพัดลมพงกระรอกสะอาดขาวจั๊วะเลยนะครับนี่ครับ นี่ครับเห็นไหมครับ
คลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปด้วยครับขอบคุณครับ